สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องเว้าสู่ฟังเช่นเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นพูดเป็นภาษากลางครับ เนื่องจากว่า เนื้อหาที่ผมจะมาเล่าสู่ฟังในวันนี้ครับน่าสนใจเพื่อบางท่านอาจจะสนใจแต่ว่าเอ๊ะฟังภาษาอีสานไม่เข้าใจครับ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟัง ในภาษากลางนะครับ ในหัวข้อวันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังในหัวข้อที่ว่าทำไมเจ้าพนักงานบังคับคดี ถึงไม่ขับไล่ลูกหนี้ก่อนที่จะทำการขายทอดตลาดในคดีแพ่งนะครับ ซึ่งมันจะไม่ตรงกับ background เท่าไหร่เนื่องจากว่า คอมมีปัญหาครับ คอมมีปัญหาก็เลยใช้ background เก่าไปก่อนครับ ที่จริงเรื่องหนี้การบังคับชำระหนี้เนี่ยผมเคยเล่าสู่ฟังนะครับในภาษาอีสานไปแล้วครับ ก็นานแล้วครับถ้าท่านใดเคยฟังก็คงจะอ๋อคุ้นๆนะครับ สาเหตุที่จะมาเล่าใน วันนี้ก็คือว่า บังเอิญครับ ผม ไปเห็น ผู้ใช้แอปพลิเคชันสีดำนะครับ ไปโพสต์เนื้อหาข่าวนะครับ ประมาณว่า ผู้ซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดครับเข้าไป จะเข้าไปครอบครองบ้านที่ตัวเองซื้อนะครับ ก็เกิดเหตุน่าสลดเกิดขึ้นนะครับ ก็มีผู้เข้าไปคอมเมนต์นะครับ หลายคนก็พูดประมาณว่า เอ๊ะ ทำไมคนขายทอดตลาดคือเจ้าพนักงานบังคับคดีทำไมไม่ทำการขับไล่ ผู้ที่อยู่ออกไปก่อนที่ทำการขายล่ะ เอ๊ะทำอย่างนี้มันก็เหมือนกับเป็นการ ขายของที่แบบทรัพย์ไม่พร้อมที่จะขายเรามาขายได้ยังไงครับ ผมก็เลยถือโอกาสมาเล่าสู่ฟังนะครับ โดยในคลิปนี้ก็อาจจะใช้เวลาเล่านิดนึงเพื่อจะเห็น ที่ไปที่มานะครับยกตัวอย่างครับ สู่เนื้อหาเลยนะครับ ยกตัวอย่าง ผมเนี่ยครับ ก็มีหนี้ครับหลายหนี้เลยครับ บังเอิญครับช่วงนี้ก็หมุนเงินไม่ทันครับ ก็ผิดนัดชำระหนี้นะครับ เจ้าหนี้ก็ทวงแล้วก็ไม่มีปัญญาจ่ายนะครับ ถามว่าแล้ว ลูกหนี้อย่างผมไม่จ่าย ผมผิดนัดแล้วเนี่ย เจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะเข้า มาไล่ผมออกไป บอกว่าเนี่ย ลูกหนี้ผิดนัดแล้วจะมายึดที่มายึดของผมทำได้ไหมครับทำไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าครับ การที่เราเป็นหนี้ต่อกันนะครับไม่ว่าจะหนี้อะไรก็แล้วแต่ไม่จะมีสัญญาไม่มีสัญญาครับเขาเรียกว่ามันเป็นสิทธิเรียกร้อง เจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องให้ลูกหนี้ชำระ ผมลูกหนี้ก็มีหนี้ก็คือมีหน้าที่ที่ต้องชำระหนี้ให้กับเขา แต่ถ้าเกิดลูกหนี้อย่างผมไม่ชำระเจ้าหนี้ก็ต้องไปเรียกร้องตามสิทธิ์ของเขาก็คือต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลยื่นฟ้องต่อศาลนะครับศาลก็จะรับฟ้องเสร็จแล้วศาลก็จะส่งคำฟ้องมาให้ผมผมก็มีหน้าที่ที่ต้องไปให้การต่อศาลภายในกำหนด15วันก็ไปต่อสู้กันนะครับ ในเมื่อเป็นหนี้เขายังไงก็สู้เขาไม่สู้ไม่ไหวแล้วครับเนาะสุดท้ายนะครับอันนี้ว่า <laughs> อันนี้เล่าแบบย่อๆนะครับ จะตกอีสานอยู่เลยเล่าแบบย่อๆนะครับสุดท้ายแล้วนะครับศาลก็มีคำพิพากษาให้ผม ชำระหนี้เป็นหนี้เงินสมมติศาล พิจารณาแล้ว จำเลยนายวรวุฒิ ยืมเงินรับเงินไปจำนวนเท่านี้จริงแล้วไม่ชำระ พิพากษาให้ชำระหนี้เป็นเงินสมมติ 200,000 บาท 200,000 บาทครับ ศาลพิพากษาเขาก็ จะมีคำพิพากษานะครับ แล้ว ส่วนมากครับ เมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้วลูกหนี้อย่างผม ก็เราไม่มีตังค์เนาะเราไม่มีตังค์เราก็จะหาตังค์ไปชำระ เราก็ไม่ได้ไปชำระตามคำพิพากษาครับ พอลูกหนี้ไม่ชำระเจ้าหนี้ทำไงครับ เจ้าหนี้ก็ต้อง ถ้าเป็นกฎหมายเก่าครับเจ้าหนี้ก็จะขอให้ศาลออกคำบังคับครับออกคำบังคับคือว่าเป็น เสมือนกับว่าเตือนให้ลูกหนี้อย่างผมชำระหนี้นะถ้าเกิดไม่ชำระนี่อาจจะต้องถูกบังคับคดีครับแต่ว่าถ้าตามกฎหมายใหม่เนี่ยครับ ศาลก็จะออกคำบังคับ ใน วันที่อ่านคำพิพากษาครับ พิพากษาปุ๊บศาลก็จะมีคำบังคับเลยให้ลูกหนี้ชำระหนี้ภายในกำหนดกี่วันซึ่งส่วนมากก็จะ30วันหากไม่ชำระนะครับก็จะต้องถูกบังคับคดีครับ ถ้าพ้นกำหนดระยะเวลาตามคำบังคับนะครับเจ้าหนี้ ก็มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ที่จะออกเขาเรียกว่าหมายบังคับคดีนะครับหมายบังคับคดีเพื่อที่จะบังคับคดีกับทรัพย์สินของลูกหนี้นะครับเพราะนั้นแล้ว แม้ว่าศาลจะมีคำพิพากษาแล้ว มี คำบังคับเตือนแล้วลูกหนี้ไม่ชำระสุดท้ายแล้วศาล ก็จะมีหมายบังคับคดีตามที่เจ้าหนี้ขอนะครับการขอออกหมายบังคับคดีนะครับ ไม่ได้ออกโดยอัตโนมัติครับ ก็คือว่าเจ้าหนี้ต้องเป็นคนไปขอต่อศาลเนื่องจากว่าบางคดีนะครับบางคดีลูกหนี้ พร้อมพอศาลพิพากษาปุ๊บก็อาจจะมีเงิน ไปชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้พอชำระเสร็จปุ๊บมันไม่มีหนี้ ถ้าไม่มีหนี้การบังคับคดีไม่เกิดนะครับ หรือว่ามีหนี้แล้วไปชำระหนี้ตามศาลพิพากษาการบังคับคดีก็ไม่เกิดการบังคับคดีเกิดขึ้นเมื่อ ศาลพิพากษาแล้วลูกหนี้เพิกเฉยไม่ชำระหนี้มีคำบังคับแล้วไม่ชำระหนี้พ้นกำหนดระยะเวลาตามคำบังคับแล้วนะครับ เจ้าหนี้นะครับกว่า จะมีการบังคับคดีนะครับ ต้องผ่านคำพิพากษาไปแล้ว ผ่านคำบังคับไปแล้ว นะครับไปขอศาลตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีก็ยังมีหน้าที่ต้องไปสืบทรัพย์ครับต้องไปสืบทรัพย์ว่าจำเลยเนี่ยว่าผมเนี่ยลูกหนี้อย่างผมเนี่ยมีทรัพย์สินอะไรให้บังคับคดีไหม ถ้าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีเจ้าหนี้ มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ที่จะบังคับคดีภายใน10 ปีตั้งแต่ศาลมีคำพิพากษาครับ บังเอิญครับ ผมมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งครับอยู่บ้านหลังสองห้องครับ เจ้าหนี้ก็ไปสืบทรัพย์โดยการที่ไป ที่สำนักงานที่ดินครับไปสำนักงานที่ดินไปขอคัดบังเอิญเจอว่าผม โอ้เวลามา6 นาทีแล้ว รวบรัดตัดตอนเลยครับเจ้าหนี้ก็ยึดที่ดินของผมนะครับไปขายทอดตลาดนะครับ เมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์แล้ว กรรมสิทธิ์ในตัวทรัพย์มันโอนเป็นของเจ้าหนี้เลยไหมครับ เมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีทำการยึดทรัพย์แล้วนะครับ กรรมสิทธิ์ ในตัวทรัพย์ยังเป็นของผมเช่นเดิมครับกรรมสิทธิ์มันไม่ได้โอนไปเป็นของเจ้าหนี้นะครับ เจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์ไปเพื่ออะไรครับ เจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์ไปเพื่อ รอขายทอดตลาดขายได้เท่าไหร่ ขายได้เงินเท่าไหร่ถึงจะเอาเงินนั้นนะครับมาชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว ในระหว่างที่ขายยังไม่ได้นะครับ กรรมสิทธิ์ในตัวทรัพย์ยังเป็นของผมอยู่ ผมยังมีสิทธิ์ที่จะครอบครองยังมีสิทธิ์ที่จะใช้ประโยชน์ในตัวทรัพย์อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการยึดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับสิ่งปลูกสร้างที่เจ้างานบังคับคดียึดแล้วเนี่ย จำเลยอย่างผมเนี่ยจะไปทำการรีโนเวทบ้านจะไปทำการ หรือทำลายเพื่อจะสร้างบ้านใหม่ไม่ได้ครับอันนั้น อาจจะมีความผิดอาญาฐานทำให้เสื่อมสภาพในตัวทรัพย์ที่มีการยึดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คำตอบก็คือว่า สาเหตุที่เจ้าพนักงานบังคับคดี ทำไมถึงไม่ขับไล่ ลูกหนี้ก่อนทำการขายทอดตลาดก็เนื่องจากว่า ในระหว่างที่ยังไม่ทำการขายกรรมสิทธิ์ในตัวทรัพย์ยังเป็นของผมอยู่ยังเป็นของลูกหนี้อยู่เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าพนักงานบังคับคดีไม่มีอำนาจที่จะทำการขับไล่ลูกหนี้อย่างผมได้นะครับกรณีที่จะขับไล่ได้เกิดขึ้น จาก เจ้า มีคนซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดได้วางเงินชำระครบแล้วนะครับ ไปโอนที่แล้วเป็นของตัวเองแล้วนะครับ กรรมสิทธิ์เป็นของเขาแล้วแต่นะครับ แม้ว่ากรรมสิทธิ์เป็นของผู้ซื้อแล้วครับ คนซื้อทรัพย์ได้จะเข้ามาบ้านผมมาขับมาบอกว่าอ้าววรวุฒิคุณเป็นเจ้าของที่ก็จริงนะแต่นี่ผมเป็นเจ้าของแล้วคุณต้องออกไปจากบ้านผมนะ มีสิทธิ์มาขับไล่ผมไหมครับถามว่า ผู้ซื้อทรัพย์มีสิทธิ์มาขับไล่ลูกหนี้ผมไหม ตอบได้ว่า แม้ว่าจะเป็น เจ้าของกรรมสิทธิ์ตามหลังโฉนดแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ขับไล่ผมเนื่องจากอะไรครับ เพราะว่าผมครอบครองที่ดินแปลงนี้ครอบครองบ้านแปลงนี้อยู่ก่อนผมไม่มีความผิดอาญาฐานรบกวนการครอบครองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกฎหมายบ้านเราก็เลยมีนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา334ก็เลยวางขั้นตอนว่า ผู้ซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดนะครับซื้อได้แล้วต้องไปขอออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อทำการขับไล่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับแม้ว่า ซื้อได้แล้วครับผู้ซื้อทรัพย์ก็ยังจะต้องไปดำเนินการขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับดำเนินการขับไล่อันนี้จะเป็นการออกหมายครั้งที่2นะครับหมายแรกนี้จะเป็นหมายบังคับคดีหนี้เงิน หมายที่2จะเป็นบังคับคดีขับไล่ จะเป็นคนละคนละจะไม่เกี่ยวกับเจ้าหนี้ละถ้าเกิดบุคคลอื่นซื้อได้นะครับก็จะไม่เกี่ยวกับเจ้าหนี้ละเจ้าหนี้ได้ตังไปก็จบละ พอ คนนอกมาซื้อคนนอกมาซื้อคนนอกก็จะเป็น ผู้ที่ จะเข้าครอบครองละ เจ้า ถ้าศาลออก เรียกว่าคำสั่งจับกุมและกักขังแล้วผมไม่ออกนี่แหละครับถึงจะโดนจับข้อหาแล้วจับข้อหาไม่ ปฏิบัติตามคำสั่งศาล เพราะนั้นแล้วสาเหตุที่ เจ้าพนักงานบังคับคดีทำไมถึงไม่ขับไล่ลูกหนี้ออกก่อนก็เนื่องจากว่าเจ้าพนักงานบังคับคดีไม่สามารถที่จะ ขับไล่ลูกหนี้ออกได้ นะครับเพราะว่ายังขายทอดตลาดไม่ได้ยึดทรัพย์กรรมสิทธิ์ยังเป็นของลูกหนี้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบครับเป็นคำตอบใน ขั้นตอนของกฎหมาย ในแง่ของ ความเห็นของผมความเห็นตามกฎหมายด้วยนะครับ <laughs> นะครับ ผ่านไป กี่นาทีละ11นาทีแล้ว <laughs> ครับผมปิดท้ายด้วย ธรรมะนิดนึงครับผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปจากทุกข์นะครับ นี่ก็ชัดเจนครับเราเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งใดนะครับเราอาจจะมองไม่เห็นว่านั่นแหละคือทุกข์นะครับพอเวลาผ่านไปเราอาจจะมองย้อนกลับไปอ๋อนะครับเราเป็นทุกข์เพราะเราเพลินอยู่กับสิ่งนั้นนั่นแหละนะครับ ปิดท้ายด้วยนะครับ คำคมนะครับของท่านพุทธทาสครับซึ่งถ้าใครได้ติดตามช่องเว้าสู่ฟังครับที่เป็นเวอร์ชันภาษาอีสานผมก็จะน้อมนำเอา คำพูดหรือว่าคำข้อคิดของท่านพุทธทาสนะครับ ข้อนี้มาอยู่เสมอๆครับว่าผมว่ากินใจครับ ถ้าต้องอยู่ในฐานะที่หลีกเลี่ยงกับสิ่งต่างๆ ที่ประดังเข้ามาไม่ได้จริง ๆ ก็จงยินดีเผชิญหน้ากับทุกสิ่งด้วยสติและปัญญาครับ การบังคับคดีก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับใครไม่เจอก็ไม่รู้ครับ ใครไม่เคยเป็นหนี้ก็ดีไป แต่ถ้าใครเป็นหนี้แล้วสุดท้ายต้องเจอกับสิ่งนี้ก็ขอให้เข้าใจครับว่าบางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องน้อมรับนะครับ ชีวิตก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปครับ ขอเพียงเรารู้นะครับว่าเราจะแก้ปัญหายังไงครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พูดให้ฟังเป็นภาษากลางอาจจะเป็นคลิปแรกนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็นะครับ มีข้อซักถามก็สามารถถามได้นะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็สามารถกดติดตามได้นะครับ ผมก็จะพยายามนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อาจจะเป็นทั้งภาษากลางและก็ภาษาอีสานครับลองรอดูคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม